มีข้อมูลเปิดเผยมาเกี่ยวกับ Xiaomi นะครับบอกว่า Xiaomi เนี่ยวางแผนจะเปิดตัวมือถือระดับกลาง มาพร้อมกับแบต 7,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับชิปเซตอย่าง Snapdragon 8s Elite นะครับตัวนี้ดูน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับใครที่กำลังรอมือถือระดับกลางนะครับแต่ว่าได้สเปคค่อนข้างแรงแบตอึดเนี่ยเป็นไปได้ว่าเร็วนี้เราอาจจะได้เห็นการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่จากทาง Xiaomi นะครับ ที่มีจุดเด่นใน 2 เรื่องดังกล่าว ก็น่าจะเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับชิปเซตอย่างตัว Snapdragon 8s Elite นะครับโดยข้อมูลเนี่ยมันมาจากบัญชี Digital Chat Station ในเว่ยป๋อนะครับซึ่งเว่ยป๋อเนี่ยก็จะ feel แบบ Facebook feel แบบ X บ้านเราเนี่ยที่เราใช้งานกันนะครับแต่ว่าก็จะเป็นโซเชียลมีเดียของทางจีน แล้วก็บัญชีเนี้ย Digital Chat Station เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าถ้าเป็นข่าวคราวเกี่ยวกับ มือถือประเทศจีนนะครับ เจ้านี้ค่อนข้างแม่นนะเป็น feel แบบEV Leak on Leak ที่แบบเป็น global เลยนะครับ ที่หน้าไอคอนเขาเป็น Iron Man แบมือเนี่ยครับยิงเลเซอร์เนี่ย โดยโพสต์นะครับเขาโพสต์ไว้แบบสั้นมาก ๆ เลย SM 8735นะครับ NPI 90 วัตต์บวก 7K บวกลบนะครับ โดยประมาณ ก็ไอรหัสตรงเนี้ย ถ้าถอดรหัสออกมานะครับ SM8735 เนี่ยคาดว่าจะเป็นชิปเซตในกลุ่ม Snapdragon 8s รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น 8s Gen 4 ที่มีความเป็นไปได้ว่าจะถูกปรับชื่อไปใช้เป็น 8s Elite นะครับ เพราะว่า อย่างปีนี้Qualcomm มันเปิดตัว 8s Gen 3 ใช่ไหม ที่เป็นตัวลดทอนสเปคลงมา แล้วก็มี 8 Gen 3 ที่เป็นตัว full เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว S ต่อท้ายในชิป Qualcomm เนี่ย ไม่ได้แรงขึ้นนะครับ ลดทอนสเปคลงมานะ ทีนี้ด้วยความที่ปีนี้มันเป็น Snapdragon 8 Elite นะครับ ก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าไอชิปตัวนี้อาจจะชื่อ 8s Elite นะครับ โดยคาดว่าเรื่องของตัวประสิทธิภาพความแรงเนี่ยถูกลดลงมาแน่นอน เพียงแต่ว่าตัวคลัสเตอร์ต่างๆ น่าจะคงเป็นเหมือนเดิม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับตัว 8s Elite คืออาจจะเป็นการลดทอน ตัว GPU ลงมานะครับ GPU ส่วนใหญ่ถ้าเป็น GPU ของ Series S ของทาง Qualcomm เนี่ยมันจะใช้ GPU ของ Series 7 นะครับ ก็จะมีความแรงที่น้อยกว่า อย่างไรก็ตามด้วยความแรงระดับนี้นะครับ เพียงพอที่จะเป็น ชิปที่ดีพอสำหรับมือถือระดับกลาง mid tier ประมาณแบบหมื่นปลาย 20,000 ต้นประมาณนี้ได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ การเป็น 8s Elite เนี่ย น่าจะมาพร้อมกับการผลิตที่เทคโนโลยี 3 นาโนเมตร ซึ่ง 3 นาโนเมตรของทาง Qualcomm เนี่ย มันถูกพิสูจน์มาแล้วใน 8 Elite นะครับว่ากินไฟ ได้น้อยมากๆ แล้วก็กินไฟอัตราการบริโภคพลังงานเนี่ยดีกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ความแรงเพิ่มขึ้นกินไฟน้อยลงถือว่าน่าสนใจนะ นอกจากนี้นะครับเรื่องของตัวแบตเตอรี่เองก็คือข้อมูลที่บอกว่าเป็น 7K นะครับ น่าจะมาพร้อมกับแบตความจุ 7,000 มิลลิแอมแต่อย่างไรก็ตาม บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบต 7,000 เครื่องจะหนาขนาดนี้หรือเปล่านะครับสำหรับมือถือจีนนะครับช่วงหลังมาเนี้ยเขาใช้แบตเตอรี่ที่เป็นเทคโนโลยีอย่างตัวซิลิคอนคาร์บอนเนี่ยแบต 7,000 น่ะถ้าเป็นซิลิคอนคาร์บอนเนี่ยถ้าเทียบกับตัวแบตลิเธียมเนี่ยอาจจะมีขนาดพอๆกับแบต 5,000 มิลลิแอมเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่ารุ่นนี้ได้ชิปที่ดีแล้วแบตก็จะอึดด้วย แล้วก็ตัวเลข 90 วัตต์ก็คือการรองรับการชาร์จเร็วผ่านสายได้สูงสุดอยู่ที่ 90 วัตต์นะครับแต่ก็น่าจะไม่มีระบบการชาร์จไร้สายมาให้เนื่องจากเป็นมือถือระดับกลางนั่นเอง ทั้งนี้มีการคาดการณ์กันว่ารุ่นนี้อาจจะออกเป็นตัว Redmi Turbo 4 Pro นะครับ เพราะว่าตอนแรกมีคนคาดการณ์ว่าอาจจะเป็น K90 หรือเปล่า ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า Redmi มันเพิ่งเปิดตัว K80 กับ K80 Pro ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นไปได้ที่สุดก็คือตัว Redmi Turbo 4 Pro นะครับ ซึ่ง Redmi Turbo เนี่ยมันก็จะเข้าไทยในชื่อของตัว Poco รหัส X นะครับ ต้องมารอลุ้นกันว่าในบ้านเราจะเข้ามาใน ชื่อรุ่นอะไร แล้วก็จะเข้ามาหรือเปล่าด้วยนะครับ แต่ว่าดูจากสเปคแล้วถือว่าน่าสนใจนะใช้ 8S Elite แรงระดับที่แบบมันก็เล่นเกมได้หลาย ๆ เกมแล้วแหละ อาจจะมีแค่ในเรื่องของความเร็วที่อาจจะไม่ได้เท่า แต่ผมว่ามันเพียงพอมาก ๆ นะครับ นอกจากข่าวที่จะมีมือถือระดับกลางของทาง Xiaomi แล้วเนี่ยมันมีข่าวหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมรวบไปเลยแล้วกัน เขาบอกว่า Xiaomi เนี่ยอาจจะกำลังพัฒนาชิปเซ็ตของตนเอง คาดว่าจะลดการพึ่งพา Qualcomm และ MediaTek นะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เรามาดูเนื้อหาข่าวก่อน คือเนื้อหาข่าวทั้งหมดเขาบอกว่า มันมีข้อมูลมาว่า Xiaomi เนี่ยในปี 2025 เนี่ยมีการเพิ่มงบลงทุนสูงขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ 24 ล้านหยวนในปี 2024 เขาบอกว่าปี 2025 จะเพิ่มขึ้นเป็น 30 ล้านหยวน ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 143 ล้านบาท จากเดิมเนี่ย 115 ล้านบาทนะเขาบอกว่าคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่า Xiaomi เนี่ยจะลงทุนในการผลิตพัฒนาชิปเซ็ตขึ้นมา เพราะว่าทาง Xiaomi เอง ก็ถ้ามองในแบรนด์ของโทรศัพท์จากจีนนะครับหัวเว่ยเป็นโนหนึ่งอยู่แล้ว ผมมองว่า ถ้าจะผลิตชิปเซ็ตใช้เองอะแบรนด์ที่พอจะมีกำลังไปถึงได้น่าจะเป็น Xiaomi นั่นแหละ เพราะว่า Xiaomi เองก็ลงทุนกับพวก R&D ค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากที่ทางหัวเว่ยเนี่ยโดน sanction ไป Xiaomi ก็ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ ทั้งการ collaboration กับทาง Leica เอง แล้วก็ถ้าเกิดเราไปดู มือถือ Xiaomi นะครับที่เปิดตัวมา อย่างพวกเรือธงอย่าง Xiaomi 14 กับ 14 Ultra เนี่ยถ้าดูที่ตัว Xiaomi 14 เองนะครับชิ้นส่วนของมันข้างในเนี่ยหลักๆ ก็จะมีที่พึ่งพา Qualcomm ก็คือชิปเซ็ตนะครับมันใช้ 8 Gen 3 ใช่ไหมส่วนอย่างอื่นเนี่ยพวกกล้องพวกหน้าจออะไรต่างๆ มันแทบจะทำเองหมดเลยนะครับมีการพัฒนาคืออาจจะไม่ได้ทำเอง 100%หรอกแต่ว่ามีการพึ่งพาซัพพลายเออร์ในประเทศนะครับที่เป็นของจีนอ่ะต่างๆ ก็เขาก็เลยวิเคราะห์กันไงว่า หรือว่าการเพิ่มงบครั้งนี้จะเป็นการ ลงทุนในการผลิตชิปเซ็ตใช้เองหรือเปล่า เพราะว่าถ้า Xiaomi ไม่ได้โดน sanction เองเนี่ย อาจจะดีไซน์ชิปเซ็ตขึ้นมาแล้วก็ให้ TSMC เป็นมือปืนรับจ้างผลิตชิปให้เหมือนอย่างที่เมื่อก่อนหัวเว่ยก็ทำก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ แต่ผมมองว่า ด้วยงบการลงทุนประมาณนี้อาจจะไม่ถึงขั้นการทำชิปเซตเองนะ ผมคิดว่าถ้าพูดถึงชิปอาจจะเป็นการผลิตชิปพวกชิปสัญญาณโทรศัพท์ การพัฒนาชิปสัญญาณโทรศัพท์ การพัฒนาพวก ISP ต่างๆ ในการใช้งานกล้อง เพื่อ ลดการใช้ชิ้นส่วน หรือว่าเทคโนโลยีของทางฝั่งอเมริกามากกว่านะครับ คืออาจจะดึงมาใช้แค่ตัวชิปเซ็ตส่วนอย่างอื่นน่ะดีไซน์เองทั้งหมดเลย เพื่อรอให้ถึงเวลาจุดหนึ่งที่เขาสามารถผลิตชิปเซ็ตได้เองในประเทศเนี่ยผมว่ารอบนั้นน่ะน่าสนใจกว่า เพราะว่าด้วยตัวจำนวนเงินนะครับ เพิ่มมาแค่ประมาณ 6 ล้านหยวนเอง ไม่น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่พัฒนาชิปเซ็ตได้นะครับ ว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ Xiaomi จะทำชิปเซ็ตใช้เองลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ